เช้าวันหนึ่ง ในฤดูหนาวที่หนาวจัดกว่าทุกปีที่ผ่านมา ทุ่งนากว้างสุดลูกหูลูกตา ถูกปกคลุมด้วยหมอกขาว ลมหนาวพัดแรงจนใบหญ้าแข็งราวกับถูกแช่แข็ง ชายคนหนึ่งเดินฝ่าลมหนาวกลับบ้าน เขาคือชาวนาธรรมดา ผู้ไม่มีทรัพย์สินมากมาย เสื้อผ้าที่สวมใส่เก่าและบาง รองเท้าที่เหยียบย่ำพื้นดินก็เต็มไปด้วยรอยปะ แม้ร่างกายจะอ่อนล้า แต่หัวใจของเขายังอบอุ่นเสมอ ระหว่างทางกลับบ้าน สายตาของชาวนาก็สะดุดเข้ากับบางสิ่ง เงาดำยาวทอดตัวนิ่งอยู่ข้างคันนา เขาหยุดเดิน และก้าวเข้าไปใกล้อย่างระมัดระวัง มันคืองูตัวหนึ่ง ร่างของมันขดแน่น ลำตัวแข็งทื่อจนแทบไม่ขยับ หิมะและน้ำค้างเกาะตามเกล็ดราวกับมันกลายเป็นก้อนหิน เขารู้ดี งูเป็นสัตว์อันตราย เป็นสัตว์ที่กัดเพียงครั้งเดียวก็อาจฆ่าชีวิตคนได้ แต่ในสภาพเช่นนี้ มันก็เป็นเพียงสิ่งมีชีวิตที่กำลังจะตาย
ถ้าปล่อยไว้ตรงนี้มันคงไม่รอดแน่
เขาถอดเสื้อคลุมเก่าๆที่มีเพียงตัวเดียว ห่อร่างงูเอาไว้แน่น แล้วอุ้มมันเดินฝ่าลมหนาวกลับบ้านต่อไป เมื่อถึงบ้าน ชาวนาวางงูไว้ใกล้เตาผิง ก่อไฟให้ลุกโชนขึ้นอีกครั้ง หวังเพียงให้ความอบอุ่นช่วยยื้อชีวิตของมัน แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น งูเริ่มขยับ ลำตัวที่แข็งทื่อเริ่มคลาย ลิ้นเล็กๆแลบออกมา แต่ดวงตานั้นไม่ได้เต็มไปด้วยความสำนึก ไม่ได้มีแววขอบคุณ มีเพียงความเย็นชาและสัญชาตญาณดิบของนักล่า ทันใดนั้น ฉึก งูพุ่งเข้ากัดมือของชาวนาอย่างรวดเร็ว พิษร้ายแล่นว่าไปทั่วร่าง ชาวนาร้องด้วยความเจ็บปวด ร่างกายเริ่มชา ลมหายใจเริ่มติดขัด เขามองงูที่กำลังเลื้อยหนี ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและเสียใจ ก่อนลมหายใจสุดท้ายจะหมดลง เขาพูดกับตัวเองเบาๆ
เราผิดเองที่คิดว่าความเมตตาจะเปลี่ยนสันดานของมันได้
ไม่นานนัก บ้านหลังเล็กก็เงียบงัน เหลือเพียงไฟที่ยังลุกอยู่ และร่างของชายผู้ใจดี งูเลื้อยออกไปสู่โลกภายนอก รอดชีวิต แต่ทิ้งไว้เพียงบทเรียนอันแสนเจ็บปวด